ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat วันนี้ก็วันเด็กแล้วนะ สุขสันต์วันเด็ก นะ รวมถึงพวกเราที่ดูอยู่ นะ นี่ วันนี้เราจะมาทำ เค้กกันนะ ทำเค้ก ทำอะไรต่างๆอย่างนี้ แล้วก็เอาใส่ เอาไปขาย เดินเอาไปขาย นี่แค่นี้ หาเค้กห้าบาทเองเหรอฮะ เค้กปกติแพงกว่านี้น่ะ เค้กห้าบาท อ่า โอเค อ่ะใส่ อ่ะเอาไปขาย สองอันสิบบาทนะ สนใจไหม อืมซื้อสิบบาท สิบห้าบาทเหรอ ได้ติปมาด้วย ฮึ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 อะไรก็ไม่รู้ โอเค แล้วก็ทำต่อ ทำเค้กเรื่อยๆ อ่ะ โอเค เอาเข้า เออ เอาเค้กเหรอ มีสองเค้กก่อน เอาเค้กนี้ไปขายก่อนได้กี่บาทเอาเค้กสิบบาทกับเค้ก ห้าบาท ยี่สิบบาท โอเค ทำต่อ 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 ทำต่อไปเลย สี่อันเหรอ เอาอย่าหลับ อย่าหลับ โนหลับ โอเค เราเอาไปขาย เร็วซื้อ โอเค โอเค เรามาเพิ่มคนงาน คนงานครบแล้ว ทีนี้เราก็สบายแล้วสิ เราไม่ต้องทำอะไรก็ โอเค ชิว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  มามามา เราจะทำกี่อันก็เรื่องของเรา อะอะอะอย่าหลับ โอเค อะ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 อย่า อย่าหลับ โอเค ก้อนสุดท้าย เอ้า ยังเหลืออีกสองก้อนเหรอ โอเค แล้วก็จะเอาไปขายนะ ก้อนนี้ เอาไปขาย เป็ดเค้กเลยเหรอ ได้เงินเยอะ น่าจะได้เงินเยอะ ทิปยี่สิบบาท โอ้โห ดีเอ้า หลับทำไม ทีนี้เราก็ ต้องเป็นคนดูนะ เป็นคนปลุกแค่นั้น จะรับ เป็นคนปลุกนะ แล้วก็แค่เป็นคนปลุก เออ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 ติดขัด ติดขัด เออรอน แค่จอนติดขัดแล้ว เออส่งเค้กนี้มา จะไปขาย
เออ
โอเค ตรงนี้ โอ้ มี มีให้ซื้อ วิหลับ หลับ โอเค โอเค เราก็มาอยู่ตรงนี้เข้าไป ซื้อ ซื้อผู้ปลุก ปลุกจะได้ไม่หลับ โอเค แล้วก็ยืนนิ่งๆ ไปสักพักหนึ่ง ตึ๊ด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 โอเคโอ้ย
ลิศมานี่
โอเคขาย เอาไปขายตรงนี้นะ นี่ ขาย ได้เงินมาหกสิบบาทซื้อ เออ เราไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะโอ้ซื้อนี้แล้วก็จบเลยใช่ไหม อ่ะ โอเค ลาไปก่อนกับช่อง Salidpowercat ไปแล้ว